สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาการเซฟไฟล์เป็นไฟล์ JPEG ในโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ มีสมาชิกบางท่านนะครับที่ไม่สามารถที่จะเลือกเซฟไฟล์เป็นแบบ JPEG ได้นะครับ เพราะว่าในแถบของนามสกุลไฟล์นั้นไม่มีนามสกุล JPEG อยู่นะครับ อย่างในตัวอย่างที่ผม ทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ สมมติว่าเราจะเซฟไฟล์ที่โชว์อยู่หน้าจอตอนนี้นะครับปกติแล้วเราก็มาที่เมนูไฟล์แล้วก็มาที่ Save As นะครับ แล้วเราก็ มาเลือกนะครับ Save As Type ก็คือ เลือกนามสกุลของไฟล์ว่าเราจะใช้เป็นนามสกุลอะไรนะครับ เราคลิกเลือกนะครับ ปรากฏว่าไม่มีนามสกุล JPEG อยู่ในแถบนี้เลยนะครับ แต่เราอยากจะเซฟเป็นนามสกุล JPEG นะครับ ปัญหานี้นะครับเกิดขึ้นเพราะว่าโหมดของ Color นะครับ Color Mode ของเรานะครับตั้งไว้ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ ที่โหมด Color Mode นะครับ วิธีแก้นะครับก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีแก้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาสังเกตที่ Layer ของเรานะครับ ชื่อไฟล์ของเราจะมีคำว่า index อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มีคำว่า index อยู่นะครับ แล้วให้ไปที่ เมนู Image นะครับ ด้านบนนะครับ แถบเมนูด้านบนที่ชื่อว่า Image นะครับ คลิกเลือกลงมา แล้วมาที่คำว่าโหมดตรงนี้นะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าใน แถบโหมดตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่เครื่องหมายถูกอยู่ที่คำว่า Index Color ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเราต้องใช้ในโหมดของ อาร์ จี บี Color ตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราทำงานใน Photoshop เพื่อที่จะเซฟภาพเข้าไปเก็บไว้ในเครื่องนะครับ หรือเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ เราก็จะ ใช้ในโหมดนะครับ อาร์ จี บี Color ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนจาก Index มาเป็น อาร์ จี บี Color ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจาก Index เป็น อาร์ จี บี นะครับ ในตรงที่คำว่า Layer นะในแถบ Layer ตรงนี้นะครับ ชื่อไฟล์ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Layer หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงข้างบนนี้มันก็จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นคำว่า Index อยู่นะครับ ลองเข้าไปดูใน เมนู Image อีกทีหนึ่งนะครับ คลิกเลือก Image แล้วก็มาที่โหมดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันมาติ๊กเครื่องหมายถูกอยู่ที่คำว่า อาร์ จี บี Color นะครับ อันนี้คือเป็นโหมดที่เราใช้งานโดยปกติทั่วไปนะครับ โหมดสีทั่วไปที่เรา ปรับแต่งภาพแล้วก็เซฟใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะอยู่ในโหมดของ อาร์ จี บี Color ตัวนี้นะครับ แล้วเราลองไปดูที่ เมนู Save As ดูนะครับ มาที่เมนูไฟล์นะครับ สมมติว่าเราจะเซฟเป็นไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Save As นะครับ มาดูว่านามสกุลไฟล์ที่เราจะเซฟเป็น อาร์ จี บี นั้นมันมีอยู่ใน แถบนามสกุลหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ อาร์ จี บี มาแล้วนี่ครับคือแถบ นามสกุลไฟล์ที่เป็น อาร์ จี บี ที่เราต้องการจะเซฟนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เลือกเซฟเป็นแบบ อาร์ จี บี นี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เจอปัญหานี้นะครับ เวลาจะเซฟไฟล์แล้ว มองหานามสกุลไฟล์ที่เป็น อาร์ จี บี ไม่เจอนะครับ ก็ลองมาเช็คดูไฟล์ที่เราต้องการจะเซฟนะครับ ว่ามันอยู่ในโหมดอะไรนะครับโดยไปที่ Image แล้วก็มาที่โหมดนะครับก็เช็คดูนะครับ ถ้าหากว่ามันอยู่ในโหมดอื่นนะครับ ก็ให้มาเลือกที่ อาร์ จี บี Color ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะเซฟเป็นไฟล์ JPEG ไปใช้งานได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ